เคล็ดทำบุญง่ายๆ ได้บุญใหญ่ครบทั้งทานศีลภาวนา ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า หลังจากตื่นนอนในตอนเช้า ล้างหน้าแล้ว ให้เริ่มสร้างบุญใหญ่ประจำวัน ซึ่งจะได้ครบทั้งทานศีลภาวนา เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่มีเวลาไปใส่บาตรในตอนเช้าสำหรับคนที่ใส่บาตรทุกวัน แล้วก็ทำได้เช่นกัน จริงๆแล้วไม่จำกัดเวลาจะทำตอนไหนก็ย่อมได้ แต่ถ้าในตอนเช้าก่อนจะเริ่มภารกิจทำงานประจำวัน จะดีมาก เพราะเป็นการเริ่มต้นที่ดีในทุกๆเช้า จิตใจจะอิ่มเอิบผ่องใสไปด้วยบุญ วิธีการก็มีดังนี้ วิธีที่หนึ่ง หากระปุกออมสิน หรือบาตรพลาสติกเล็กๆ บาตรแบบนี้ที่ร้านสังฆทานต่างๆก็จะมีขาย หรือภาชนะที่สะดวกในการหยอดเงิน ให้เอาบาตรหรือภาชนะนั้นนำมาวางไว้บนหิ้งพระสำหรับคนที่อยู่คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์ ถ้าไม่มีหิ้งพระจริงๆ ก็ให้หารูปถ่ายของพระพุทธรูปที่เรานับถือมาติดที่ฝาผนัง หรือถ้าไม่มีรูปพระจริงๆ ก็ให้เอาบาตรหรือภาชนะนั้น วางอยู่สูง หรือบนโต๊ะทำงาน เดี๋ยวนี้คนยุคใหม่เขาไหว้พระสวดมนต์หน้าคอมพิวเตอร์กันมาก รวมถึงการโอนเงินทำบุญผ่านบัญชีธนาคารให้ถึงกับวัด หรือพระสงฆ์ที่ท่านบอกบุญมา ซึ่งเป็นการดีมาก ได้บุญกุศลเช่นกัน วิธีที่สอง ให้นำเงินที่ตั้งใจจะใส่บาตรแต่ไม่มีเวลาจะไป เตรียมเอาไว้จะไม่กี่สลึงกี่บาท ก็ได้บุญทั้งนั้นแหละค่ะ ให้ถ้ามีห้องพระ หิ้งพระที่บ้านก็ดีมาก แต่ถ้าไม่มีก็ให้น้อมจิตลงตั้งสมาธิให้จิตนิ่ง จิตระลึกถึงพระพุทธรูปที่เราเคารพ เช่นหลวงพ่อพระพุทธชินราช หลวงพ่อโสธร พระจักรพรรดิ หรือถ้านึกไม่ออกจริงๆ ก็ให้นึกพระอริยสงฆ์ที่เราเคารพ เช่นหลวงปู่ทวด สมเด็จโต หลวงพ่อปาน หลับตานึกถึงท่านสักครู่ แล้วพนมมือเริ่มจะสวดมนต์ ท่านแนะนำว่าให้เริ่มจากบทอัญเชิญเทวดา บทบูชาสรรเสริญพระพุทธเจ้า บทขอขมาและสมาทานศีลก่อน ทำไม ครูบาอาจารย์ท่าน ถึงแนะนำว่าให้เริ่มจากบทอัญเชิญเทวดา เพราะจะเป็นการดีมากที่เราได้อัญเชิญพรหมเทพเทวดาทั้งหลาย ให้ท่านมาร่วมอนุโมทนา และรับบุญที่เราทำในวันนี้ โดยทั่วไป ก่อนที่เราทำบุญครบทั้งทาน ศีล ภาวนานั้น เราก็ควรจะอัญเชิญเทพยดาทั้งหลาย มาร่วมเป็นพยานให้กับเรา ทั้งนี้ เพื่อป้องกันเราให้พ้นจากอุปสรรคปัญหาความยุ่งเหยิงทั้งหลาย และมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วย นอกจากเหล่าพรหมเทพเทวดา ท่านก็มาพร้อมกันแล้ว ก็ยังมีพวกบรรดาบริวารของท่าน พวกผีดวงจิตวิญญาณเร่ร่อน มาร่วมโมทนาบุญอีกด้วย และในตอนอธิษฐานจิตอุทิศบุญแผ่เมตตาในตอนท้าย เราก็ได้เมตตาเผื่อแผ่บุญกุศล ไปถึงสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งสามโลก โดยไม่มีประมาณ ซึ่งก็มีหลายคนบอกว่า เมื่ออัญเชิญพรหมเทพเทวดาแล้ว พวกผีจะมาด้วย ก็ขอบอกว่าไม่ต้องกลัว เรื่องผีเรื่องดวงวิญญาณพวกนี้ เพราะพวกนี้เขามาดี มาร่วมบุญมาขอส่วนบุญ ยิ่งทำให้เราได้บุญมากขึ้น บ้านไหนหรือร้านค้าใด สวดมนต์เป็นประจำ ถึงจึงไม่สวดอัญเชิญพรหมเทพเทวดา หรือชุมนุมเทวดา แต่รับรองท่านก็มาเองแน่นอน เพราะที่ไหนเมื่อใดก็ตาม ที่มีการสร้างบุญกุศล ท่านจะรู้ด้วยตัวของท่านเองที่มีจิตละเอียดอยู่แล้ว อย่างน้อย ก็เทพยดาอารักษ์ส่วนหนึ่ง ที่ปกป้องดูแลสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือน ร้านค้าที่ทำงาน ท่านมาเองแน่ ซึ่งเมื่อท่านมาร่วมสวดมนต์ มาร่วมอนุโมทนาบุญแล้ว ท่านก็จะมาปกปักรักษา คนที่สร้างบุญรวมถึง สถานที่นั้นด้วย ยิ่งบ้านไหนไหว้พระสวดมนต์ประจำ มีพระพุทธรูปเทวดา ท่านก็จะมากราบไหว้และรักษาพระพุทธรูป ทำให้พระพุทธรูปองค์นั้นศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งพระพุทธรูปองค์ใด คนไหนกราบไหว้บูชาเยอะ ก็ยิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะเทวดามารักษาเยอะ เรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านทราบดี จึงได้บอกว่า เวลาจะสร้างบุญกุศลใดๆ ให้สวดบทชุมนุมเทวดา เพื่ออัญเชิญท่านมาร่วมด้วยทุกครั้ง บทสวดชุมนุมเทวดา เป็นบทสวดเพื่ออัญเชิญเทวดามาฟังธรรมของพุทธองค์ แต่ถ้าท่านรู้คำแปลแล้ว ก็จะเห็นได้ว่า ไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะเทวดาเท่านั้น จริงๆแล้วเป็นการประกาศเชิญ ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาฟังธรรมของพุทธองค์ และบทสวดนี้ตอนขึ้นต้น จะเป็นการเตือนผู้สวด ให้ระลึกอยู่เสมอว่า ต้องประกอบด้วยเมตตาจิต มีสมาธิไม่ฟุ้งซ่านนั่นเอง สำหรับท่านที่จะสวดคาถาหรือบทสวดใด ก็ขอให้ท่านเลือกสวดได้ตามใจ ที่ท่านปรารถนา เพราะดีทุกบทแน่นอน ก่อนสวดต้องสมาทานศีลก่อน เหตุผลที่จะต้องสมาทานศีลห้าหรือศีลแปดก่อนนั้น เป็นเพราะพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ ต้องมีศีลห้าจึงจะได้ผลดี ไม่ใช่ว่าสวดมนต์ทุกวัน แต่ไม่มีศีลห้าในใจ การสวดมนต์ก็เป็นเพียงการท่องจำไม่มีประโยชน์ใดๆ และเป็นการทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ เป็นภาชนะที่สะอาดพร้อม ที่จะรองรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต สำหรับการถือศีลแปดนั้น จะยิ่งดีมากๆ ในวันเกิดของตนในรอบสัปดาห์ หรือในวันพระต่างๆ ก็ซึ่งแล้วแต่การพิจารณาของท่านเอง 2. การสวดมนต์สวดคาถาที่ตรงกับปัญหาที่ต้องการ หลังจากนี้จะเป็นการสวดมนต์คาถา ที่ท่านสามารถเลือกเอาตามที่จริตศรัทธาขอแนะนำ ท่านที่มีปัญหาการเงินมาก ให้เน้นสวดพระคาถาเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คาถาเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อปานวัดปางนมโค คาถาพระจักรพรรดิของหลวงปู่ดู คาถาชินบัญชรของสมเด็จโต หากมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็สวดบทสวดโพชฌงค์ปริตรหรือคาถาพาหุงเป็นต้น 3. สวดมนต์เสร็จต้องเจริญภาวนาต่อ ซึ่งเมื่อสวดทุกคาถาตามที่จิตปรารถนาแล้ว ก็ถือว่าวันนี้เราได้เป็นผู้มีศีล และสวดมนต์สร้างบุญ มีความเป็นสิริมงคลแล้วแก่ตัว ต่อจากนั้นไป ก็ขอให้ท่านทำสมาธิอีกระยะหนึ่ง สำหรับคนที่ไม่เคยนั่งสมาธิ ก็แนะนำว่าให้นั่งในท่าสบายสบาย อย่าไปเกรงวิตกกังวล เอามือซ้ายทับมือขวา ขาขวาทับขาซ้าย หรือนั่งในท่าที่ตัวเองรู้สึกสบายสบายหลับตา สูดลมหายใจเข้า ให้ภาวนาคำว่าพุทธ หายใจออกเป็นโธ ปล่อยใจให้สบาย นึกถึงพระพุทธรูป หรือพระอริยสงฆ์ที่เราเคารพก็ได้ค่ะ นั่งสัก 5-10 นาทีให้ใจสงบ อย่าไปบังคับลมหายใจ ปล่อยไปเรื่อยๆ เหมือนเราหายใจปกติ หากมีอาการวูบวาบ หรือเกิดนิมิตเห็นอะไรไม่ต้องตกใจ ให้หายใจลึกๆ 2-3 ครั้ง นิมิตต่างๆก็จะหายไป ถ้ารู้สึกเจ็บหรือปวดเมื่อยตรงไหน ก็ให้เอาใจไปจับตรงที่รู้สึกเจ็บ สักระยะหนึ่ง ก็จะคลายความปวด เมื่อทำสมาธิจนรู้สึกว่าจิตนิ่งดีแล้ว ในช่วงสุดท้าย ขอให้พิจารณาเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตาย อันเป็นเรื่องอนิจจัง อันเป็นเรื่องธรรมดาของโลก พิจารณาถึงร่างกายของเรานั้นมาจากดินน้ำ ลมไฟ อากาศธาตุ เมื่อถึงเวลาก็ต้องสูญสลายกลับคืนไปไม่มีเหลือ พิจารณาเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิต ที่กำลังก่อให้เกิดทุกข์ มองค้นหาถึงสาเหตุที่แท้จริง และการที่จะแก้ไขได้ หลายคน พิจารณาจนค้นพบความสุขที่แท้จริง เป็นปัญญาจะเกิดขึ้นเอง ไม่ได้มาจากการเรียนรู้จากภายนอก บางคนมองทะลุถึงเรื่องของทรัพย์สมบัติภายนอก เป็นเรื่องของวัตถุที่ต้องมีเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ใจก็เป็นสุข ได้ถอดถอนจากกิเลสลดความอยากได้ อยากมีออกไป ในชีวิตได้ ข้อ 4 ให้อธิษฐานจิต ให้และอโหสิกรรม เมื่อได้ทำเจริญสมาธิภาวนา จนสมควรแก่เวลา เมื่อจะออกจากสมาธิ ให้ทำใจให้อภัย ให้อโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวร คนที่ทำให้เราขุ่นข้องหมองใจ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม สัตว์ก็ตาม ให้อโหสิกรรมไปทั้งหมด ไม่มีติดค้างในใจ เสร็จแล้วให้อธิษฐานดังนี้ซะก่อนว่า เป็นตัวอย่างบทอธิษฐาน ท่านเลือกได้ จะใช้แบบครูบาอาจารย์ใด ก็ได้ดีทั้งนั้นล่ะค่ะ ตัวอย่างบทอธิษฐาน ข้าพเจ้าก็บอกชื่อของเราไป ถ้ามีการเปลี่ยนชื่อ ให้บอกทั้งชื่อเก่าชื่อใหม่ แต่ถ้าเปลี่ยนมาหลายครั้งจนจำไม่ได้ ก็ให้ใช้ชื่อเก่าค่ะ ตั้งจิต ขออุทิศบุญที่เกิดจากการทำทาน ศีลภาวนานี้ ที่สำเร็จแล้วในวันนี้ และที่เคยทำมาในอดีตชาติ รวมถึงที่จะมีขึ้นในปัจจุบัน น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ถวายและมีส่วนร่วมในพระบุญญาบารมี และเพื่อขอเมตตา ขออโหสิกรรมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอรหันตเจ้า พระอริยสงฆ์ พระมหาโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ที่เคยกำเนิดมาแล้วในทุกกับทุกกัน พรหมเทพเทวดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน เทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาเคหสถาน และกิจการการค้า ดวงพระวิญญาณพระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินสยาม ท่านผู้มีพระคุณต่อแผ่นดิน บรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ ญาติก็ดี ไม่ใช่ญาติก็ดี เหล่าสรรพสัตว์ เหล่าสรรพวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เทวดาใกล้ตัว คนใกล้ตัว สัตว์ใกล้ตัว โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่มาขัดขวางทางกุศลทั้งปวง ไม่ให้ส่งผลในขณะนี้ ขอให้ท่านมาร่วมอนุโมทนา และโปรดรับบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ หากท่านพอใจยินดีในบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ ก็ขอให้ท่านให้อโหสิกรรม และถอนตัวจากอุปสรรคที่ท่านทำให้เกิดขึ้นทั้งปวง และข้าพเจ้าให้อโหสิกรรมต่อท่าน ขอถอนคำสาปแช่ง คาถาเวทมนต์ที่อาจจะเคยกระทำกับท่านทั้งปวง ขอให้หมดสิ้นเวรกรรมทั้งปวงต่อกัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากท่านไม่สามารถมารับได้ ขอเมตตาจากท่านท้าวยมราช นายนิรยบาล แม่พระธรณี ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ โปรดมาเป็นสักขีพยาน ในการสร้างบุญในครั้งนี้ และขอเมตตาฝากบุญกุศลนี้ไว้กับท่าน เมื่อท่านเจ้ากรรมนายเวรถึงเวลาอยู่ในภพภูมิที่รับได้ โปรดเมตตาส่งบุญให้เขาด้วย สุดท้ายนี้ขออานิสงส์ผลบุญ จงเป็นพลปัจจัยให้ข้าพเจ้า หรือผู้อื่นกรณีอุทิศให้กับผู้อื่น ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ว่าไป โดยต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม อาทิ เพื่อความสำเร็จต่างๆ ให้ธุรกิจการงานราบรื่น มีผลกำไรดี ให้คิดดีพูดดีทำดีต่อกัน สนับสนุนกัน ขอให้หายเจ็บไข้ได้ป่วย ให้พ้นจากภาวะทุกข์ทั้งหลาย เมื่ออธิษฐานจิตจนเสร็จ จากนั้นเอาเงินที่จบไว้ในมือ ใส่เงินลงไปในภาชนะที่เตรียมไว้ ที่หิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชา หรือหน้ารูปพระ และข้อ 5 เมตตากรวดน้ำ เสร็จแล้วให้แผ่เมตตา กรวดน้ำ ถ้าจิตถึงจริง ไม่ต้องกรวดน้ำก็ได้ เป็นการกรวดแห้ง แต่ต้องแผ่เมตตา การที่จะทำอย่างนี้ทุกวันอย่าให้ขาด เมื่อมีเวลาว่าง ให้เอาเงินนั้นไปทำบุญที่วัด เขียนหน้าซองว่า ถวายเป็นค่าภัตตาหาร เป็นสังฆทานจากนั้น ให้แผ่เมตตาออกไป จะเป็นคำบาลีหรือคำพูดธรรมดา อย่างจริงใจได้ทั้งนั้น เวลาแผ่เมตตาให้ตั้งนิมิตว่า มีลำแสงที่อบอุ่นออกมาจากใจเรา ไปสู่ทุกทิศทุกทางทั้งบนฟ้า พื้นดิน ลงไปชั้นบาดาล ด้วยความปรารถนาดีอย่างที่สุด หลังจากการกล่าวแผ่เมตตากรวดน้ำเสร็จ ให้เอาน้ำที่กรวดเสร็จแล้ว ไปรดที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ตอนที่รดน้ำให้กล่าวในใจ หรือจะออกเสียงก็ได้รู้ว่า ขอเมตตาให้แม่พระธรณี ท่านพระยายมราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ โปรดมาเป็นสักขีพยาน ในการสร้างบุญของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเทอญ เมื่อรดน้ำเสร็จ ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสำเร็จแล้วในวันนี้ ขอให้มันทำทุกๆวัน เท่าที่จะทำได้ ครูบาอาจารย์ที่สอนเคล็ดวิชานี้ ที่ขอเมตตาจากท่าน นำมาบอกอย่างละเอียดในบทนี้ ท่านก็ยังบอกอีกว่า หากใครทำได้ครบถ้วนตลอดเวลาแล้ว ถือว่าเป็นการทำให้ตัวเองศักดิ์สิทธิ์ เต็มไปด้วยความสิริมงคล ซึ่งจะส่งผลให้คนที่ทำนั้น สามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้กับชีวิตตนเองได้ ไม่ว่าอยากสุขอยากรวย แค่ไหนก็ย่อมทำได้ทั้งนั้นล่ะค่ะ แต่มีข้อแม้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ต้องทำเท่านั้นค่ะถึงจะได้ ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย